ตอนแรงๆเราสิเป็นลาฝ่ายอะไรงวงมีมีเบอร์ในบ้านอยู่ป๊น้องเอ๋ยเมืกี้่อยก็มีเยอะแยะนี่คอยลืมจัดเจ้าหน้าที่เนาะเราเราลองถามมันลาพาก็ได้เมืนเดี๋ยวมันชิคคำเม่ตอนนี้มันสามโมงแล้วตอนนี้แม่เมนเมนปะสามโมงไหนน้ำใหญ่จิ๋นเอาไอ้าวเผ่นออกมาให้ปู่เพิ่นเห็นหน้าเห็นตาพี่น้องเอ๋ยเนาะเป็นน้องคืนน้ามาก็บอกเอ็นนี่แหละปูตั้งแต่ตู่อยู่นี่เป็นไดบพี่ลุงเห็นแล้วบอกลูกจะพาหลานจะไาย ้ดีใจอยู่บ่ใจแล้วเขาเป็นเรื่องเป็นสารนะเออเป็นหาอันนั้นเนาะแม่นยามนี้ยังชำนึงเอาไปถ่ายมาดูดิอ่ตเย็นได้เข้ามา่อยามฮ้อนโอ้ยบ่เย็นบ่เย็นถ้าเข้ายามฮ้อนบ่เย็นได้บ่เย็นได้พ่อน้องแพได้อือเจ้าลงไปอิงพานงเฮือนนี่ สวัสดีสวัสดีสวัสดีเนี่อแม่พี่น้นองเอฟซีบัสกูทุกคนพี่นอนะ้องเนาะเนาะเมื่อนี้พี่น้องแฟดก็ได้มาหาทางอ่ครอบครัวนี่แหละพี่น้องเอยเนาะครอบครัวของแม่น้องอระเบยตอนนี้ก็อยูเ่เพื่อนของแม่น้องอระเบยพี่น้องเอเยนอเอนาะเรื่อยๆเอานี้ไ,ไหมเนี่ยไม่กันสั้นก็นเอาละไม่ก็เอาเลยพี่น้องเอย เอพอพี่น้องเอ้ยนี่แหละอืมพี่น้องเลยสบายดีได้เด้อโดูเอา้าใส่เสื้อเด้วอ้าพี่น้องเนาะพอแผดก็มาครั้งแรกพี่น้องเอ้ยที่มาบ้านของน้องกบยป้าไก่ไก่พี่น้อง เดี๋ยวพ่อแย์จะมาเบิ้งบอลจะใยอยู่พ่อแย์เห็นในทอ่อพี่น้องเลย,ยเห็นแล้วอยู่ทอ่อเดี๋ยวจะมาขอเบิ้งอันนี้ก่อนพื้นที่ในทอ่อตอนแม่เราผูกไว้นะโอ้ยพี่น,น,น,น้องเลยนี่เด้นี่แหละติดตัเนาะพี่น้องเลยนี่ท่อนี่แด็กพี่น้องแม่เราผูกไว้นี่นี่นี้แหละตะกี้เราหนั่งนอนอยู่น,นี้ ควม้อนแดดเดือนซีเดือนหาอยู่ในท่อโอ้ยมาเห็นภาพแล้วก็ได้พี่น้องนี่อันนี้บานบานอเบยพี่น้อง,งนออียเนาะเจ้าทานของเพื่นอนฮ่าติดต่อโอ้ เออเออใช้ปอจไหนนี่ปอเข่าป่ะเออดโอเคพี่น้องเนาะติดตัวมาหาน้องเอาเบย์ี่ไหเนี่ยฮะบ้านพอพ่อโก้โซลิโยบ้านรักษาที่หมา้าอยู่พี่เนาะ น้องเอาเบยน้องเอาเบยสบายดีโอ้พี่น้องเอ้ยเห็นแต่ในคลิปเห็นตัวจริงแล้วน้องเอาเบยตัวจริงละพี่น้องเอ้ยโว้ยกินข้าวกินน้่งกับยังน่องเอาเบยมั้ยนี่ผมมียังกินผมมียังกินใช่ป้ะเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะห่านบมกินข้าวบ่นี่ยหมดนั่งเออนี่พี่น้องเอ้ยห้องครัวน้องเอาเบย ของครัวเพื่อนเหนเ่ิปนี่พี่น้องเตาทานเตาบนผนจุไัยเป็นบ้านเอกิตาลายไให้พิตาดตาเหมือนติตามก็มาถ่ายล์จริงเลยพี่น้องจริงเล่ะเาแฟเอ้ยอ่ะเลยกินเผาหรือเป่กินแล้วอเมียหรือเปล่าเมย เพลงเบียนมาอยู่นเทกีเม่ยากเอาเอาแ่ขามาอยู่จัเสตอะไรจักจ้าสิโอ้ผู้สาวโตน้ำเนาะผู้สาวมาน้ำป้าโตอใสตัวนี้ต่นเรัพท์ซือไเคยพอกันแลวตัวนี้ได้ใส่นอนเอกเบาผู้สาวตอนนี้อยู่ใสน้อโอ้แต่แพงมากนอนเห็นตัวจริงเนาะติดโต้น้องเอ็น้อนแท้แท้ของสาวใบยนี่ นอนเาะเนาะอ้นอนไม่ไ้เตัเนี่ยดเนี่เขาทำมายุพี่ทางผัวทางเราได้น้ะนเหุดาเหัสาวเลายเมืองกับเนืทางพอลุงกัเดี๋ยวชี้ห้องทางพอลุงเพื่อนก่อนติดต่อพอลุง มาพี่ก่อนบ่เออมาถามเรื่องอันสัมบุณนะพี่น้องไอ,อ้เนาะอ่าอ,อยากเบิ่งเรื่องสัมบุณตัวเลขของเซอรไบว่ามีซืูพันยูบ่าสันนะนี่แหละพี่น,อน้องไอ้เพราะว่าเว,าวลาเขากะอันนี้เนยมาหอดกันมันจีคำเด้่พี่น้องเขาต้องนิ่งด่วนมาหาเ,เ,เรื่องเอกสารก่อนพันจิทางเสียพันจิปิดก่อนด้กนี่พี่น,ออนออ้องไอ้เนาะ พอลุงผลมากก็ไทยแล้วแม่ไปไทยแล้วไปน้ยเราไปเอาไปน้ำที่สัมโนนะเอาไปน้ำถ้าเราปอาไวทางเหนียวเอาไปเอาแต่ฮึ่งแล้วไม่ว่าแอ้วพี่ลุงเข่าไสมสัมโนเลยยูนามีแม่แลยอ๋อแม่ไปป่าเลยหอนี่กซื้อเอาไปนะมี โอ้มีอยู่มีก็คือเก่าแล้วสัมโนอยู่พุ่งใบยังยืนจากบ้านแล้วยังใครอยู่เนาะพี่ว่าสิเอาสัมโนไปก๊อฟรถแบบนั้นพอเที่ยวอยู่อยู่สอนอยู่ผู้บ้านจะยู่หน้าหมผู้บ้านเด็กผบ้านอยู่นะเขาแล้วเกี่ยวข่าวแล้วเขาอยู่บ้านเขาอยู่ตรงนั้นอ๋อไปเบิ่งในเฮือนก้อนเนกมาพอเล่าไปว่าตอนแรงๆเราสิเป็นไรฝ่ายอะไรเงี่มมีมีเบอร์ในบ้านอยู่ปะ ตะกี้คอยกับมี mm ่เยอะเดียวนี่คอยลืมจัดเจ้าบรานมี่น่าอักเราเราลองถามมันมาหาอะไรมันเดี๋ยวมันชิดคำเมนมันสามโมงแล้วตอนนี่ยเมนเมนเมนปะสามโมงดูว hmm. so mm ่าจะได้ไ hmm. ด้กันเด้อน้องน้อยด้อยนะน้องไปกันเด้อมีออนไลเวลาได้สมอมาไปเห็นสามเมียกันเนาะเจิ้มบ่อออกมาให้อันอันปูบ่อเป็นปูเว้เนาะปูให้ปูเบิ่งบ่ปูโบนจะเบิ่งลานไผ่บ่ให้เห็นน่ะเห็นตาก่อนบ่เออ ฮะอ่าคออกอนแล้วว่าเออเอ้าคนมีมียบออ๋อมันนี่ด้วยฮะบังดูบังดูเออแพงแล้วเนาะคนสุดลำซิงอ่ะคอยวันนึกว่ามาดามเอ้าสบายดีเด้อ น้องมียเบยเนาะแมนแมนอีกใหใจน้ำทางน้องเบยปานี้ได้มีลูกเมียมีครอบมีครัวพี่น้องเลยถือว่าเป็นนอนเนาะเอาไปเลยเจ้าก็เป็นผู้ใหญ่เลยได้ปานี้นี่น้องเลยเนาะมีแต่อาจจะมีร้านแล้วเนาะบันเน่จะซื้อร้านให้เนาให้เนาะนอนอยู่แล้วตัวนั้นนะ เดอเดอเอาดีใจน้ำดีใจน้ำอ้าวพิ่นออกมาให้ปูเพิ่นเห็นหน้าเห็นตาพี่น้องเอยเนาะปนน้องก่อห้าก็บออนนี่แหละปูเป็นได้พุ่ลุงเห็นแล้วบ่ลูกจะพายลานจะพายดีใจอยู่บ่ดเาเ็นลกเป็นเออดีใจดีใจนลูกเป็าปนสมบูรณ์แล้วแม่จะฟงเป็นฟาแ้พี่นงเพลกันเน้อทำรากากันไป ให้ไปนั่นกันดูนั่กันเจ้าอาศัยคอยๆอาศัยเจ้ามีอย่างกับรึกษากันหาทางออกหาวิธีแก้ไขซอยกันแม่นแม่นโม่หิวว่ากันเทียงกันได้เนี่ยไหนมันสีขักสีงามกะคอยว่ากัคอยคุยกันโน้ยแม่นพี่เล็กพี่น้อยกันให้กันเจะได้สาคนเฮามันกะมีพิษพลาดกันได้ไอ้ไงเฮาสอนได้ไหมบักม่ไม่มาสอนพี่น้องเว้ยแล้วก็มองเห็นห้องแกมนี่นี่ว้าวตัวนั้ตัวนั้นมันต้อง หอมอยู่แล้วนั่นเนาะนั่นเนาะเอาเไยเอาเมื่นวานเอยไปเออดเอาไปหอมหอมแล้วผู้ชายมาอยู่นำเสื้อชุดยอดอะไรไปว่ะก็คักคักคักบัตรนี่พี่น้องเลยถือว่าสมบูรณ์แบบมาบัตรนี่ผู้ชายจะไปเมื่อวานนี้ปไปกับก่อนเนอะทางอ่ะเอาไปเลยด้วยด้ยกับก่อนพี่น้องเลยดื่มถามซื้อเพื่อนเพื่อนซื้อจังใดก็สาวใจ สาวใจสาวใจโดยอเด้เดินไปหาทางปูแล้วนายบ้านชากอน้องอ้ไยไปไน้ไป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 ไาบ้านไปไปไนไปบปไปไปกปไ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 ูไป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 ไไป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 ปไปไยปาน ปาตอนเห็นเราอยู่ในท่อลามโศตนั้นเยโอ้จะน้ำตาไหลนลาผมพี่นองลยูกเข่แม่ใท่อนีป้ลุงเจ้าเห็นคลิปอยู่ว่ะตะกี้ตอนนั้นน่ะ่วงห้อน่ำช่วงเดือนห้านส่เดือนหตอนฤูน้อนเพื่อนอยอยู่นี่แหลผูกแล้ไว้น่แหละสาบคัเออตอนเจ้ามาชงเรผูกอย เนาะค่อยค่่ออยยคคิดว่าบอลถอสจะใบนี่กี่น้อยเนาะมาเบิ่งนคิดใหญ่อยู่แต่ว่าห้อนได้เดือนหาแยมเดือนสี่เดือนหาแม่นยมนี่ยังชำนึงเอาไปถ่ายมันดูหนึ่งต้มเย็นได้เข้ามาถอยแยมห้อนโอ้ยบ่เย็นบ่เย็นตาเขายแยมห้อนนะบ่เย็นได้บ่เย็นได้ขอ้องเผ็ดเลยเจ้าลองไปอิงพานางเฮือนนี่คนร่องเอาห้เจ้าขายแยมห้อนะ บ่คือตาน้อยเนาะเจ้าบนี้บ่ผมเพบ่เขาจุดพื้นดบ้านนี้ก็ใหญ่พี่น้องเอ้ยบ้านอีเนาะบ่น้อยคิดว่าสิครอบครัวน้อยพุ่ไดทางทางเข้ามาพ่นะบ่แม่นแต่ว่าเฮือนห่างเนาะแม่นเรื่องเฮือนห่างอ้เฮือนเบยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ล่ะมาฮอดมาเห็นบัดนี้ ป้เ<อ>าเ,ปเผื่อสิมาหอดกันสองโมงสามโมงะแม่นอ้กุญซื้เอเนเ่าในบ้าหกาไอ้นีเป็นเป็น,น,นเทื่นของพายาุอเฮื้อเงินข้านะที่นี่รับสุกสุกเขาเโอ้หนเืินตัวลังแม่นลังหยาดหน่อนามาในนะแม่นน่อเฮ้เฮอนในบ้านไหม โอ้เดาวเห็นนั่นเขาก็อยู่น้าก็ได้เห็นคุปตอนนั้นเขาก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่แต่งบ่มมีเบอร์ไหบ่มึงมีเบอร์ซ่ามีเบอร์ไม่ไมีเวียกไม่ได้ไปห้าคนนันล่ะโอ้เพ่นเพ่นเด็ดอยู่เพื่อนเนาะโอยโหแล้วก็เห็นอยู่อยู่บ้านกระจายว่ายุน้านาไกลว่านาค่ะ ในใกล้ในควาบวยกันเลโอ้ให้บออกไปหน้าก่อนเาจะบบบ่่่เมื่อบ้านก่อนบริเวณเพื่อนอยู่บ้านแล้วให้คนในบ้านแม่ให้คนในบ้านโทรให้หรือว่าไปน้ำให้ก็ได้โดยตัดใจเช่นโดยโดยเขากินน้มช่างเ้ยมันเป็นยังไงพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าไปต่อพี่น้องเอ้ยเขากันได้เผาตอนนี้ก็สามโมงเลยสองโมงสามโมงเลยอ๋อฮะจะกลับมาพี่พี่จะ กลับมาพี่ใช้อตากุ้มบอกใช้อยู่ใช้ตากุ้มนี่มทำชาวบ้านเพอนเขาก็บอกแม่ในเพิ่นแนะนำแล้วก็ไปให้เพิ่นโจทยังในนี่ให้เอกสารให้หยุดหนาไซยูหน้าจะห้ยพ้นไปแมนน่ะอ้อันนี้แมนแมนแมนผู้ห้องผู้ยังเพิ่นได้ะ มีจักคนในบ้านอยใ่อืมไอ้ป่างแ่อย่แหงอยู่ในเมนบ่อยหขอมาเป็นป้างได้ว่าแถวดีเม่นบ่เมนแล้วผกันหาติกันนอนดูอเปยังเดียวนั่นผมไม่นะอ้ยเนาะน้องเลยปอกซอยังกอยู่พะ้องเปล่นยาเพื่อนดอกเพื่นท่านได้มีนอนในชัมโนเนะมีใครอยู่เนาะ มีไงเราบัดมมือนําเนาะแม่ใช่ไหมเฮ้เขาจับให้ยบ่ถ้าคลิปไปแค่ยา่าแต่น้อยต่อให้จบคลิปคนนี้เนาะพี่น้องเลยมีแต่ว่าสิไปหาเฮือนทางเฮือนในบ้านก่อนพี่น้องก่อนเนาะเอามาหอนเฮือนในาะาในบ้านวันนี้นะไปหาในบ้านนะว่าหาเฮือนเราจะบ่บ่เราไะเป็นน้าไปจังเนาะคำนัไปหาหลานงอัดขวยเนาะอันนี้กับบ่บู้คือกันมือนี้ย่านได้พาพอน้องแพรนอนแท้ๆพี่น้อง เนี่ยเพาะยังไ่ได้ไปเขาใช้ในเรื่องเราหน่ายังไ่ได้มีจักเปอร์เซ็นต์อยู่นี่เดี๋ยวพ่อแพร่จะจบคลิปก่อนเด้อเสดอหยันหยันได้นอนเลยพ่อแพรเพราะว่าเขาไปต่อกันเพื่นแหละเพื่อนในบ้านเพื่นแหละจะได้กับพี่น้องเหรอเนาะว่าว่าจากจังทีขึ้นหนึ่งเนาะอีกขึ้นหนึ่งนะพ่อแพรจะจบคลิปหรือนี่พี่น้องเลยจบก่อนเด้อพี่น้องได้ชิบสาวที่จะจบคลิปหรือนี่หายว่าว่าอะไรชิบสาวเอาไปสี่พันอนคื้นสี่แซำกันและเนาะกับเบาหน้อยเพราะว่าเนี่ยนี่ได้พ่อแพรก่อนจะว่าได้นอนคืนนี่พราะว่าตอนนี้เจ้าคิดดว่าไ้้จักเเปออร์์ซ็นต ในการเร็ยนหนังสือนี้ยังอยู่ได้ยังไม่ได้ยังี่ดีเดี๋ยวนี้อ้าโอเคพี่น้องจะได้กระปากติดตามแล้วก็ไลค์ก็แชร์ให้เป็นกำลังใจให้ทีมงานในเด้อพี่น้องเนาะจบอะไรเนาะเดี๋ยวนี้เนาะจบอะไรเอาไปพ่อไปต่อกันอยู่เพื่อนนนั่ในบ้านในบ้านพวกแหละน้อยน้อยเนาะในบ้านพี่น้องต่อ